เอ้า เออเกิดจ้าเถอะเนาะ
ผมคิดกันเนาะหนังสีนี้ สีนี้ว่า
แม่น เขาก็วัยรุ่นเนาะ
เขากลับไปรุ่น <laughs> ไปรุ่นใหญ่เขากลับบ่าวโสดเลย
มันแจ้งเลยเนาะ
เออ เออระวังได้เนาะคมคมได้นะ
แต่ว่าเรื่องงาน ช่วงนี้
อ่าซิดซ้ายซิดซ้าย <laughs> เคยจำพ่อมันอยู่สิคักกูจัก ยากเนาะมาต้องมาแตกเอาไปชี้รถ
ชินหมันชินนะครับอยู่เลย
แม่น
ถนัดทางขวกับขว
แล้วแต่เลยเนาะ อ่าซาเจ้ามักไว้ได้
ตอนใหญ่
อ่าครับอ่าแบบนี้เราแล้ว
อืมแบบนี้เลย
แม่น กินก็ดู <laughs> กินก็ดูเอานี่ เอาต่อมาไงไงเราเลย
เอ
อันนี้ตอนน้อยไว้ก่อนยังได้
อปาดจ้ำเลย
เออปาด
ผู้ใดบ่กล้ากินตอนใหญ่นะ
อืมเห็ดเจียวคักแล้วปาดมาจ้ำจ้ำเลย
ถ้าว่ามันบ่แดงไปซี่น่ะตอนใหญ่ก็บ่เป็นหยังถ้ามันแดง
แม่น อ่าค่าดอง สามแสนบาท รถเก๋งหนึ่งคัน
อ๋อขอยเห็นแล้วอ่านคอมเมนต์นะ
อ่า
เรื่องอ่ะ
น้องถามน้องแววตาเนี่ยเด้อว่าฉันจะเอาอยู่บ่
เรื่องเอาบ่เอานี่ก็
คำตอบที่ชัดเจน อ่าพี่น้องเลย เปิดภาพขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพบเจอกันพี่เด้อพี่น้องเด้อทั้งบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเอาจังได๋กราบทักทายสบายดี กับพี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบเจอกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางด้านบ้านเฮือนของบ่าวดีเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ซื้อเนาะพี่น้องเนาะอ่า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอุปกรณ์เนาะใน อ่าการเฮ็ดห้องน้ำห้องในเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคักกะลีบัตรที่นี่ เอากราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เพื่อพี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อ่ายังบ่ทันได้ขึ้นไปบ้านไปเฮือนของสาวตาบ่าวนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะทางด้านบ้านเฮือน ของสาวตาบ่าวนุ่มเพิ่นสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบ่พี่น้องเอ้ยหรือจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าทางเขาอ้ายเตียงเพิ่นนี่มาแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือจังไดพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ มาฮอดมาถึงแล้วได้พี่น้องเอ้ย ได้เอาลงก่อนเจ้าของเพิ่นรถไปยังนี่ เอาลงก่อนรถไปยังวะ <laughs> เอาลงบ่ เออมามามาฉัน เจ้าของเฮือน <laughs> ทางไอลี่เนาะ เอาสบายดีได้เด้อโอ
สบายดี้
ยสบายดีเดี๋ยวทีมงานสร้างบ่นี่
ร้านนี่
ปอ
มาช่วยเพิ่นนี่แหละ
เอามาซอย
อ่าหาลูกหาหลานมาซอย
หน่อย
ซอยกัน
สี่นิ้วอย่างเดียวเลยว่าฉัน
สบายดี
<laughs> คักนี้เอาลงแล้วเบิดหรอบ่
ฮะ
เอาลงแล้วเบิดแล้วทอนเออ
มีแต่มงเท่านั้น
มีแต่มุง
นะ
ตั้งเลยเสา
ตั้งแล้ว
เอาแล้วมีแต่แนวแล้วเบิดแล้ว เออเกิดจ้าเถอะเนาะ
ผมพี่จันเนาะหนังสีนี้ สีนี้ว่า
แม่น
เขาก็วัยรุ่นเนาะ
เขากลับไป <laughs> ไปรุ่นใหญ่เขากลับบ่าวสูตรเลย
มันแจ้งเลยเนาะ
เออ เออระวังได้เนาะคมคมได้นะ
แต่ว่าเรื่องงาน ส่วงในเฮ็ด
อ่าชิดซ้ายชิดซ้าย
อ้ายแล้วอยู่แล้วกินนี่เอาขึ้นไปให้อันของแม่เพิ่น
เออ
คือว่า
ก้อยรถก้อยก้อยคือกระห้องเด้อ เฮ็ดคือกระห้องไง
เออ
อ่า
เด้อ เฮ็ดคือมุกกระห้องนี่
โอ้ยมัก
ปล่อยแล้วสิ
ว่าจะ
ม่วงฮะ
ปล่อย
อ่ะ
ปล่อยจะเช็ดดอก
ขอเอาเขาไว้ในเดี๋ยวบ่เองนะ
เออเออเออ โดยแล้วก็อ่าหมากลำไยนี่อันเอาอัน
เอาไปเลยรถก็ได้เนาะ
ให้เท่าแม่เพิ่นน้ำเนาะ
โดย
แล้วก็ของไอ้เปิ้ลนี่เท่าแม่เพิ่นซื้อมาต้อนเพิ่น
โดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เพิ่นก่อนหน่อยนึง
โดยโดย
น้องตาเอาลงแน่นะ
ไหน
มาพี่น้องเลย เรียบร้อยเรียบร้อยฮะ
โอ้เป็นเนาะ
สาธุ
โดยเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดยโดยโดยสบายดีบ่สุข
โดย
ว่าในเฮือนน่ะมีแต่พ่อ
ทุกคน
ฮะเนาะตัวนี้
เพิ่นเป็นคนหาเพชรบ่เนาะเรื่องแนวกินแต่พวกลาบพวกก้อยสิ
สาธุ เนี่ยเราบอกห้องอ่ะนั่นเท่านะ
แล้วแล้ว
ห้องเก็บของเนาะ
อ่านี่ก็
อืม
เอามีแต่
จอยสิมีอ่าข่าวดีโชคดีสิได้อ่าผู้มานอนอ่าเฮียงข้างประจักบันแล้วนี่แหละเนาะ
บ่ได้มีง่ายหรอก
และให้บริ
ฮะ
การดอก
เออพี่น้องไงมาตั้งแต่ดนๆเนาะอ่า ไว้รถได้นี่เนาะ
ไว้เอารถเขามีนี้
อืม
รถลากเขามีนี้
คือเอาได้อยากนอนก็ได้ได้นี่เนาะเอาเตียงขึ้นมานี่ป้าทุ
แม่น นอนนี่ก็ได้เดินหาเลยยัง
ครับครับ
มันฮ้อน
อยู่เลย
โอ้ยแล้วตก
เอา พลาดนะ
เออ
แล้วแหละ
อ่า เบิ่งก่อนนะเนาะ
พลาดโอ้พอแห้งเลย
เรียบร้อยว่าไงทางนี้
เรียบร้อยแล้วนี่ตั้ง
แป้นเพิ่นมาก็บอกบ่
อืม เป็นโอ้เป็นลมบ่
อืม
เออตัวนี้นี่จัวบ่ตาเพิ่นบ่ได้นี่ฉันบ่จัก
ชื่อแล้วชื่อรู้ภาษาว่าชื่ออยู่
เออชื่ออยู่บ่
ตัวนี้มัน
อ๋อ
เพิ่นละลืมจ้ะ
สั่งเขาว่ามากับบอก
จะว่ามาก็บอกบ่จักซะยันให้รถนั่นเพิ่น
เพิ่นว่าเราลืม
บอกเพราะ
ฉันฉันน่ะมุ่งไว้เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ทั้งดุมนี่มันมันก็พอดีพอดีวะพอ
พอดีพอดี
ตัวนี้เขาก็เอาลงนี่
เออ
ตัดลงใส่รูปน้ำใส่ตัวนี้น้ำพอดี
เนาะ
เฮ็ดกว้างอีหลีเนาะ
ปวดต่อ
ไงนึง แยกแยกห้องบ่
บ่แล้ว
ห้องเดียวเลย
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเลย
เออ
ตัวอาบ
ยันว่าเฮ็ดเป็นสองห้อง
ตัวอาบอาบอาบกับชีอาบอาบอาบทั้งที่แล้ว
มันกว้างอยู่คนน่ะ
อืม
เฮ็ดมัน
เดียวเลย
หมูอาบใส่เลยนะ
มันมันปั่นห้องมัน
คันห้องย่อยสีนี่จักกลัวยังกว้างอยู่ เดี๋ยวสิคักกลัวไปจักน้อยผู้นึงรถปวดท้องอยู่ผู้นึงรถอยากอาบน้ำไปเวียกรถเยี่ยว
หอมเลยคำขัน
เออ
หอมกัน
ตัวเลื่อนคอยผมก็หอมแนวเนาะ
<laughs>
เอาคืนว่าบ่มีเฮือนครัวนี่ในเรื่องอยู่
อืม
แถวนี้ เป็นห้องน้ำห้อง เขาเนี่ยเอาที่ก็ได้อยู่
สักป่าสักเพได้แล้วมันกว้างบ่ได้กั้นดีใจแล้ว
ตอนนี้ก็ดีใจแล้วเอาเวียดเลย
โดยโดยเอาฉันนี่ได้ฉันมันจะคักแน่
คะแนนได้คะแนนเพิ่นเฮ็ดให้
ตอนนี้ก็ดีมุกดีใจแล้ว
<laughs> พอสะดวกสบายแน่เนาะ
อืม ได้ตอนนี้ก็เออ
แถวนี้ดอนมันอยากแปลนมันได้แถวนี้
แม่น โอ้รอกับผู้ใด
โอ้ย
เออแล่นไปพิมพ์ชาไปแล้ว
<laughs>
เออ
เป็นคืนนี่ยากแล้วเนาะโอ
พอไล่กัน้นำมันว่านี้ทายเฮือนเอื้อยนี้
ย อืม โดยโดย
เฮือนให้
อ่าสิเริ่มเลยบ่บาดนี้ด้วยพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเป็นหยังมันเที่ยงไงนี่
ข้าวเที่ยงพุ่นแหละ
อ่าให้อยู่กินกันไป
โดย
เป็นเนี่ยเป็นยังบ่มี
เออทาทาแป้นก่อนเนาะทาแป้นทาบล็อกเข้ามาก่อน
เข้าอีก
ให้อยู่ให้กินก่อนเนาะ
โดยโดยแม่นแม่นแม่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน
ไอ้นี่
โรยโรย
นี่เอ้ย
อ่า
ขึ้นมาเฮ็ดกินจัดการโลดนี่
เออคันว่าพื้นก้อยก็ฮอกคือสิบ่ได้มาดอกมื้อนี้
ได้
โอ้เพิ่นลืมหมดดงเลย
ลืมฮอดดงเลยติ แล้วแล้วเนาะ
ไปบ้านนี่อาณาแถว แถวหน้าค่อยค่อยลงไหน
เออ อึ๊บ
ที่นั้น
ปาด มาพี่น้องไอ้บัตรที่นี่
เพื่อนก็บ่ได้เพื่อนกับเพื่อนครับ
โอ้ย
นั่งซาไปแล้ว
สบายดีลูกเอ้ย
โดยโดย
เขาเพื่อนแล้วเพื่อนกันเลย
ล่างล่างอ่าแต่ตอนเครื่องนอกเครื่องในแม่เนาะซีนแม่นแล้วล่างอยู่บ่
โอ้ย โอ้ยล่างข้าวได้
เออ
สิ้นก็
อ๋อโทษล่างอันนั้นบ่นะ
เบิ่งบ่อยากล้างก็ได้
เอ้ามันนั่นน่ะเด้
อือหื
อืมล้างรถ
อ
อ่า
พวกข้างในมันก็ล้างรถ
มันมีกินเด้
อืม
กินตลาดเนาะเพราะว่าเฮาผู้ใดอยากดิบก็กิน
อ่า
อืม
แต่ว่าส่วนลายนี่นิ่นชุกแล้วช่วงนี้ บักนุ่มบักนาวซื้อมาครบ
ซื้อมาทุกอย่าง
อ่า
แม่น
เจ้าเจ้าสิเฮ็ดจังไดเอาอันมีมีเมนูเนี่ยเอาเจ้าสิ
มันเป็นอะไร
น้องแววตาจะไปนับหนึ่งเด้อมีแต่เพิ่นสินี่ซอยผักซอยหญ้าให้ชื่อได้น่ะ
อ่าเอ่อก้อยก็
เฮ็ดกินบ่ได้เป็นได้
เฮ็ดกินบ่เป็น
ชุบชุบอันนั้นชุบบ่ชุบ
อ่า
ถ้าเป็นพวกแกงพวกขัวพวกพัด
ชุบ ชุบชุบเอาบ่
เอาเลยรถตามใจเจ้ารถ
ชุบก็ได้เนาะ
ชุบก็ได้เพราะว่าถ้าพ่อเพิ่นว่าแล้วแต่มัก
อืม
จัดให้แต่ซีกงัวเผา
บอต้าเนื้อมันนี่ล่างก่อนบ่เนื้ออะไร
นี่ถามเพิ่นนี่
เอาสิรู้
ล่างแล้วบ่
บ่ล้างก็ยาติเนาะ
ฮะ บ่อยากล้างก็ได้นะ
อ่าซีนนี่บ่บ่อยาก
เออมันจัง
อืม
แม่นแนวปานใดเนาะ
แม่น
แม่นคนละเรื่องก็ได้
อื
ที่งูเผามันนั่นไอ้ดอกงัวถูมือนี่มันปลอดภัยอยู่คักอยู่วะ
ม โดย
อืม
เอาเนาะบ่าวเวียดอ่าจับเรือตานำแน่
เกี่ยวกับธงสองธงเลยนี่เนาะ
โดยพากันจัดการเด้อกับเบาลีเบา
โดยโดย
นี่เด้อ
โดยโดย
อ่าเบิ่งเดี๋ยวสิลงเบิ่งทั้ง
ไปไปล่างอีกก่อนตอนนี้
ให้เขา
ลุมก่อน
เอาชุกก่อนเนาะ
พากันเฮ็ดโลดอะไรมันสิแซ่บอะไรจะถึงปาก
เอารถไหน
ไปตู้หาสิไปตู้หาข้างเขาเขาชุกแล้วก็ข้างน้ำต้มมัน
เจ้าของอะนะ อืม
อืม
ทานโลด
อืม
เบิ่ง
ซอย
ซอยขา
ไปช่วยช่วยช่วยให้กัน
ตัวนี้ถ่าบ่เนาะ
อืมอืมอืม
ช่วยช่วยก็ได้
เป็นอะไรในตู้ดีใจ
ใช้แต่
อืม
บ่สิได้ห้องน้ำใช้ได้หมู่แล้ว
มีดมีดเก่าๆนะ
มีนั่นนะ
มีดเลยเนี่ย
คนเด้อ
ไปหามีดก่อน
หามีดหาหยังก็ได้พี่น้องเลย
ข่อยก็อยากก้อยอยุข่อยยัน
แคม รถเกลือความบ่นี่ว่าซั่น
ข่อยยันเป็นรถเกลือเกลือขวมก็พอแล้ว
บ่าว ถาม ได้วงกบเนาะ
เออ
อืม
เอา
ก็เรื่องว่าเคยเฮ็ดบ่นี่ก็เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดในครอบครัวเนาะก็แบบ
แทกแล้วก็บอกมาเริ่ม
แนวใดก็กินไปนะ
เอามา
นี่ก็เลยเฮ็ดหลายคนในยันบ่ถึกปากเพิ่นถึกใจเพิ่นแน่
มือนี้ยังไม่ตั้งวงกบเนาะ
บ่ได้ตั้งหรอกโมงโมงก่อน
โอเคเสือก่อนข่อยฮอด
ว่ายันว่าพาตัวฝนลงเลย
อ่าตะ
นี่ เอาโมงเรียบร้อยแล้วแค่นี้ เอาตัวลุงเฮิมเอามาจากกรุงเทพเพิ่นนี่
อ่า โอ้ของลุงเพิ่มมาแต่กรุงเทพพุ่น
แม่น
อ่าโธ่
มันบ่ได้ซอยนั่นจะเฮิงได้
<laughs>
มันจะหากินอันน่ะ
เดี๋ยวมันช่วยนะ
แกงหน่อไม้นะต่อไป
อืม อ่าอ่ะเนาะ ตักก่อนแล้วบัดที่นี่ ขนก่อนนะเนาะขี้เมียงมันยังเอ่อเอือบอยู่
แม่นแม่น
ไปพื้นเนาะแบบต้องไว้แน่นะอย่ามัน
อือหื อ
ออกไป อย่ามันนั่นใหม่
ตักสิดอกเลยนี่
รีบเนาะ
เฮ็ดอยู่กินได้แม่นเริ่มลงมือแล้วบัดนี้เนาะลงมือเฮ็ดนั่นแล้วพอดีบล็อกพอดีนั่นเพิ่นมาเลย
แม่น
ตามจุดเลย
พอดีครับอะ
ทำว่าน้ำสิเทคานก่อนมานี่นะ
มันบ่หลายโพดบ่
เออเทคานเทหยังถาก่อนติ
ทำกินบ่เบิดผัดสองคนได้บัดนี้กิน
แม่น
อ่า
เป็นคอนเทนต์
พอดีแล้วมันแดดให้นี่อยู่
อืม
ก็เราฝนตกมานี่โอ้ เฮ็ดยากนะ
โอ้จ้ะ
ดัง
มันน้ำยังหลายหลาย่
ตักขึ้น เอ อตักขึ้นบ่ยากบ่โทรบ่
ใจ
น้ำนั้น บ่บ่เอาลงเลยเด้เฮาเอาเอา
เอ อ
เพิ่นก็ยังขอมีดให้อยู่
ท่อวางลงเลยเฮาก็คอยซาออก
ชวนชวนขึ้นน้ำเลย
แม่น
เออ อืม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 
คนเข้าๆเด้อเนาะ
อ้าโธ่
ผมหันข่อยเห็นสีมันบ่ส่งเข้าข่อยว่า
บ่กล้าจับ
เออข่อยย้านมันบ่เข้า
โอ้ย
เออซอยชิ้นแดงชายเนาะอีระวังถอยหลังไปเหยียบซ้ำนี่ป้าเท่าเบิดเลย
โอ้ย บ่แม่นบ่แม่นธรรมดามาเลยเห็นว่ามันหลับสิกะ
เออ
อันนี้ก็คืออ่าซีนที่เฮ็ดกินมื้อนี้เนาะตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยพอดีเลยเนาะ
อืม พอดีเที่ยงก็ได้นี่เบิ่งนู่นหั่นอ่าสิบเอ็ดสิบสองโมงก็พอดีเนาะ
ก้อยซีนตอนเที่ยง มีตับมีซีน
แม่น
อ่าพอแล้วหั่น
พี่น้องเอ้ยมียอดเนาะ
พักแล้ว
นี่ก็เป็นอ่าตับ
เข้าลายแล้ว สวยมือได้
มีอ่าหมักหมักแตงขีดยังขี่อ่าขี่ไก่
อ่า
โคตรบักพร้าว
อ่า
ถึงเวลาแล้ว
เอาแล้วบัดถึงเวลาได้ เอาตอนน้อยตอนใหญ่ลี
บอกมาบอกมา
เอาเลยแล้วแต่สะดวก
แล้วแต่สะดวกติโอ้ยเป็นอยู่บ่เด้บาดนี้ลีเอ้ย
อืมสะดวก
ยันวิทย์มือเจ้าอยู่เฮาเบิ่งคักล่ะ
ช่วยกันแล้วอะเนาะ
อ่าเด้อ อืมเอาบาดนี้ได้แล้วตอนหนึง
เอาหนังมันออกแล้วเนาะ
<laughs>
เออเข้าออกก่อนก็ได้
เออเอาพูนว้าโอ้ย
ซอย เนื้อค่อย
เอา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 รถตามสบายอ่ะ
ล่างอันนี้ให้ก่อน
เคยกับบ่ยอมมาทางหลังอีกเนาะ
อ่าเด้อน้องเอ้ยตายแล้วบาดนี้
จักสิเป็นอะไรเด้อพี่น้องเออ
อือหือ
ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่
ครั้งแรกในชีวิต
แม่น
โอ้โหย
ละเมอได้เนาะละเมอจะเป็นแม่ครัวแม่เคียแหละ
เออข่อยขี้งออยู่คำเอาลูกกับผัวไปเยี่ยมไปยาให้หัวอยู่นี่
โอ้
<laughs> จีกเอาเลยน้องตาจับบ่ปีนข้างนั้นข้างนั้น
โอเคครับแต่ว่า คนบ้านเขาอยากฉลาด
เออ
เอ้า
ฉลาดอยู่แล้ว
เออ
คนบ้านเขาอยากฉลาดอยู่แล้ว บ่คือเอาบ่คือคนในในเมืองน่ะเขาบ่
สลัดแบบใด
ปีนปีนทั้งสิ้นมันลง
เคย เขาบ่ได้คอยเฮ็ดได้
ว่าแล้วตัดแล้ว
เขาบ่ได้คอยเฮ็ดเก่งมาได้เขา
อืม
ถนัดขายขายเครื่องหาเงินหาคำ
อ่า
คนชาวนาเฮานี่ว่าทำแบบแกงหน่อไม้อย่างนี้ถนัดเลย
เรียบร้อย อ่ะ เด็กก็อย่าโทษอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อกะบ่ค่อยได้บ่เคยเฮ็ดเรื่องแบบเป็นลาบเป็นก้อยซี่เนาะมีแต่พ่อเพิ่นจัดการในเรื่องนั้นเนี่ย เพราะว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดอ่ากินแบบแซ่บหั้นนะเรื่องก้อยเรื่องลาบ
อืม เออเอา ยับบาดนี่
อืมอันนี้ได้ใช้เมียนที่ใช้ต้มบ่นี่
อ๋อ จักแล้ว
มัน มันเป็นอันนี้มันบ่ค่อยมีซีนเป็นไดเด้ เอลี่
ฮะ
นี่เมียนใช้ต้มบ่หรือว่าก้อยนำกัน
เออตัวนั้นก็ปอเอาปอเอาทั้งทั้งซีนทั้งนั้นมันหนังมันเลย
อื
อืม
ม
เวียดจนแบบโอ้ยสิรอดอยู่บ่มื้อนี้ว่าแล้วเนาะ
โอ้ยคิดในใจเขาแม่งเขาแม่งอยู่โอ้เป็นแต่ได้กินอยู่บ่
มันจะได้กินอยู่บ่ เฮาบ่ได้เอ็นก้อยได้เฮาซอยสิได้
เออ
อ้าว
เบื่อปานใดเด้ออ้ายเด้อมีจ้ะนี่ ยอด
ขนาดเจ้าได้เห็นแม่นลุงเฮิมยุกโป้เลย
เออ
โอ้
เนาะ
มันมันเจ็บไงมันพายพายมันแล้วกับบ่เพิ่ม
โอเค อืม
ดูดิมีดเพิ่น
โดยโดยโดยฮะเลือกเอามีดตัวมันเข้าให้น้องเจ้าตากัน
แต่มีดน้อยก็ซอยง่าย
เออบ่ได้ผลคือกัน ปอทุกน้องเจ้าตา เข้าบ่เข้าจนหักเคิงเอาลงดู
อ้าวโธ่
เขาบ่เข้าพังเพิ่ม พันอ่อนเป็น
อืม
เออ
หยาแท้
เออเนี่ยนั่นล่ะบ่ เออ <laughs>
หักบ่
เออแม่ครัวเฮาก็อยากเออเลอแหน่นิดนึง
เขาหักบ่
เออจัก
เอาเอาเขาแล้วออกอีกดิ มีตัวนี้แหละใครกว่า
เออ ยันบ่วิดมือไอลี่เราอยู่
โอ้ยเนาะ
เห็นแต่ลุงเฮอมากินโอ้ว่าชุเพิ่นได้ก้อยก็ฮอกบ่ว่าซั่น
ซอย
ก็เชก็ได้นะไง
ซอยไปได้บอกเด้อแล้ว
อืม ไงพูดประจัก
โอ้ฮะเรื่องแรกนะ
อืม
โอ้เนาะ
อ่า
ข้อยก็ยันจึงไดเอออะไรจังหน่อยบางคนบ่เคยเฮ็ดเนาะ
อืม เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
กับมีดมันบ่คักมันบ่น้อยนะมันเป็นมีดใหญ่
อืม
ซอยยาก
เอาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามากินข้าวทั้งเฮือนอ่าไอรีหรือว่าเฮือนสร้างลีแล้วพี่น้องเอ้ย
มายังบ่ทันได้เฮ็ดหยังมันเฮ็ดกินก่อนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮ็ดกินก่อนเลย นำอ่าหลังกะสีมาให้เราพี่น้องเอ้ย
แม่นก็เลยอ่า
ว่าเอาทางพ่อเพิ่นบอกว่าให้ซื้อแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดสู่กันกินว่าซั่น
มากินของบ่
เอาจัดเลย
ยังติดมีดน้อยๆช่วยค่ะ
โอ้ยเบิ่งคักแล้ว
หักว่าเขาตัวตัวนี้กับตัวนี้ตัวได้เข้ากัน
ตัวนี้แบบแบบกระรุดไปหนึ่งตัวนี้คือหัวปูก็รีบเนี่ย
หัวปูก็รี อ่า
ตอนเป็นมีดน้อยๆไปเป็นนะข้างยุซอยนะ
ได้บ่น้องแววตา
มีดบางๆนั่นบ่
อืมมีดบางๆนะคะซอย
มันบ่ค่อยใส่มีดนะ
เออ
น่ะจะเบิ่งในตอนมันนี่
คืออยู่บ่อ้ายคืออยู่บ่
เออได้แล้วทำได้แล้ว
คันว่าบ่คือเจ้า
บอกเลยเนาะ
จัดการแล้วเด้อ
บ่ได้หูได้นี่
เออได้แล้ว โอ้ย ได้แล้วทำเลยนะ
เดี๋ยวเราช่วยกันเพื่อสิได้เอาเนาะ
เบิ่งคือศีลแค้นใจแน่นิดนึงบ่
โอ้ยได้แล้วเนาะ
เขาก็ยังมันถึงมืออีก
เพื่อ ผลเพื่อเขา
น่ะ
อืม
ตอนน้อยตอนใหญ่ว่าอยู่ว่าสิพากันย่างอยู่นะจากตอนเนี่ย ย่างไผ่นอนเนาะบ่ช่วยจำอยู่คักประจัก
เออ
บ่ตาบ่ได้พี่อันจักประจัก
ได้เปลี่ยนได้สองถุงถุง
มีอะไรบีขวดก็มีอยู่ ใน
เออ ช่วยจำพร้อมอยู่สิคักประจักมันยากเนาะบ่ต้องมาแตกเอาไปชี้รถ
ชิ้นหมันชิ้นนะครับอยู่เลย
แม่น
ถนัดทางขวก็ขว
แล้วแต่เลยเนาะ อ่าถ้าเจ้ามักไว้ได้
ตอนใหญ่
เอาครับเอาแบบนี้เราแล้ว
อืมแบบนี้เลย
อีกก็ต้อง <laughs> อีกก็ต้องเอานี่ เอาต่อมาไงไงเราเลย
เอ
อันนี้ตอนน้อยไปก่อนจังนะ
อปาดจ้ำเลย
เออปาด
ผู้ใดบ่กล้ากินตอนใหญ่นะ
อืมเห็ดเจียวคักแล้วปาดมาจ้ำจ้ำเลย
ถ้าว่ามันบ่แดงไปซี่น่ะตอนใหญ่ก็บ่เป็นหยังถ้า
อืม
แม่น
มันแดงแห้งน่ะต้อยก็คือยากเด้
อืม
มันสีนมันนี่เนาะสีนมันงามอยู่
อืม
นี่ขาวๆมันมาที่ฟ้าเถอะ คักไว้นี่ เอ้ย บ่พาเร่งบันไดก็ได้ยันเอ่อยันว่าเอาโป้มือไว้ในหันเถอะ
เออใจเย็นๆ
หรือบ่เปิดเขาเด้อ
<laughs> คนไปคนมาว่าสิชีพรถ
ใจเย็นก็ได้ดอกมึงลงมึง
ยันอ่าเปิดเขายันไฟหมด
ลงมึงเอาเอาเกียร์มาเด้อ
โดยโดยโดย
เลย
หาเคียงมาเพิ่มพี่น้องเลย
ช่วยกันจะได้กินไว้เนาะ
แมนแมน
ข่อยจักสิรอดหรือบ่รอดเนาะพี่น้องอันเฮ็ดกินนี่
อืมเห็ด โดดแล้วเนาะบางที่ไปเฮือนปูเฮือนยาเห็ดบ่ได้บ่ได้เด้
เบิ่งไว้เด้อผู้ใดที่ว่าเอออยากได้สาวเยาไป
เออมีแนวสิถามเนาะ
เป็นตะพุงไฟเนาะ
อ่ามื้อนั้นเนาะหลังจากว่าไปว่าอ่าแต่ก็อายุเรื่องอายุเนาะ อายุหกสิบเหลือก็สี่สิบบ่พอกันไหมเนาะ
เลย
อ่าถามน้องตาครับได้บ่ว่าฉันบัดนี้มีอีกน้องตาเอ้ย
มีจังไดอีกบัดนี้
อ่าห้าสิบปี อ่าค่าดอง สามแสน บาท รถเก๋งหนึ่งคัน
อ๋อขอยเห็นแล้วอ่านคอมเมนต์นะ
อ่า
เรื่องอ่า
น้องถามน้องแววตาเนี่ยเด้อว่าฉันสิเอาอยู่บ่
เรื่องเอาบ่เอานี่ก็
คำตอบที่ชัดเจน
เนาะพี่น้องเนาะมันขึ้นอยู่กับความเฮามักค่ะเฮาบ่มักเฮาก็บ่เอาเนาะ
อ่า เจ้าเจ้าได้เบิ่งอยู่หรือว่าหาเบิ่งอยู่บ่คอมเมนต์นะ
ข่อยเบิ่งอยู่
เอ่อ
ข่อยเห็นอยู่
คำตอบในใจคือ
เอ้าเฮายังบ่ฮู้เนาะ
เอ่อ
ความหมายคือถ้าเฮาเฮามักน่ะบ่จำเป็นต้องขะดองเพลงรถกงรถเก๋งขนาดนั้น
เพราะว่าเพิ่นว่าเห็นน้องแววตาจมอยากได้รถเก๋งว่าซั่น
พี่น้องเอ้ย แม่นอยากได้พี่น้องเอ้ย
อืม ข่อยข่อยได้บ่
แต่ก็ว่าเทียบใส่กระดองนี่ก็โอ้ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็บ่ได้เอาเอาบ่ได้เนาะ
เอาบ่ได้คือเก่า
เพราะว่าความรักมันขึ้นกับอ่าการอยู่นำกันเนาะใช้ชีวิตคู่มันบ่ฮักมันก็อยู่นำกันบ่ได้นะพี่น้อง
เออ แม่น นั่นแหละถ้าถามว่าอยากได้บ่รถอยากได้พี่น้องเอ้ยมีไผดอกบ่อยากได้
แม่น
เงินอยากได้บ่อยากได้
แต่ถ้าว่า แต่ว่าอยากได้แล้วของบ่มักเขายังเอาเอาเพิ่นมาอยู่นำนี่เพิ่นก็สิอยู่กับเฮายากหั้นนะ
แม่น
เพราะว่าเฮากับคนบ่มักเนาะมันก็สิอยู่นำกันบ่ได้
อืม
มันอยู่เพิ่นสมมุติว่าอีกคนหนึงมักอีกคนบ่มักเด้เพิ่นก็ บ่สบายใจหั้นนะ จักสิถูกจักสิผิดเนาะเว้ามานี่ก็ได้
จักจักสิว่าจั่งใด
เว้าในความ ความคิดของสาวแววเนาะในมุมของสาวแววนะนี่ค่ะสาวแววบ่มักสาวแววบ่เอาหั้นนะถึงสิให้ค่าดองแพงส่ำใดก็บ่เอาหั้นนะ
แม่น นั่นล่ะนั่นล่ะ ค่าดองแพงค่าแฮงต่ำเนาะพี่น้องเนาะ เออว่ากันไปพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องเนาะน้องแววตาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่ทั้งอ่าสร้างเพิ่น อ่าเด้อ
ก่อนที่ใช้ชีวิตคู่นำกันคือว่าแล้วมันต้องคุยต้องหยังกันรู้จักกันคักแน่
โดยโดยนั่นแหละเนาะเอาให้น้องแววตาอธิบายก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ซะก่อน
แต่ว่าบ่รู้จักกันคักแน่ก็มันสิอยู่นำกันยากพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดเด้เนาะเป็นบอกเป็นหยังเพิ่นมาแล้วบ่พี่น้องเอ้ย อืม มาแล้วบ่บ่ตาบอกเฮานั่น ยังอยู่เนาะเอาโอเคฉันพี่น้องเอ้ยพบเจอคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี